ว้า ว้า
Up down ชอบไหมคะลูน่า ชอบค่ะ
อย่า เฮ้ ไปไปเดี๋ยวเราไป
มีการก้มมองก่อนนะ <laughs> ตัวอะไรนะ ใช่วัวหรือเปล่า หรือว่านกนะ เอาหน้าโยกสิ shake shake สิ
Shake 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 and shake ดึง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 
riding riding
เมื่อกี้
น้องมันเป็นหมาดัลเมเชียนหรือเปล่า
ขับไปอย่างเร็ว
ทำไมทันไหม
พันเสีย200
ไปถ่ายรูปไหม ยืนเรียงรู้อย่างกับประกวดนางสาวไทย